เราจะเข้าถึงพระพุทธสุดประเสริฐพระธรรมเลิศนำทางสว่างวิถี พระสงฆ์ทรงศีลสิ้นราคี นำชีวีเป็นสรณะละบ่วงมาร ช่วยคุ้มครองผ่องไฟให้พ้นทุกข์ประสบสุขทุกสิ่งยิ่งไพศาล แนบสนิทชิดกายใจไปเนิ่นนานตราบพ้นกาลสิ้นสุดพุทธันดร ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ โดยพระองค์เอง กายวาจาใจนั้นตั้งอยู่ในความดี ความอบอ้อมอารีพร้อมเพรียงกัน พ่อบอกเลย อิมินาสการเรนะ มาตามอิมินาสการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังปูเชมะ
พุทธังปูเชมะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปูเชมะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปูเชมะ
กราบพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันดับต่อไปก็น้อมนำประกาศอุโบสถศีลเป็นลำดับไป
ครับ วันนี้จะขอประกาศเริ่มเรื่อง ก่อนที่จะรักษาศีลอุโบสถ ให้สาธุชนทั้งหลายทราบทั่วกันก่อนสมาทาน กาลบัดนี้ วันนี้เป็นวันอัฐมี ครบวิถี แรมแปดค่ำเดือนแปด แห่งกาลปักษ์ ซึ่งเป็นวันที่สาธุชนอุบาสกอุบาสิกา จะฟังธรรมรักษาศีลอุโบสถ บัดนี้ขอกุศลอันยิ่งใหญ่ คือพลังแห่งองค์สมาทาน ศีลอุโบสถแปดประการนั้นจงเกิดจงมีแก่สาธุชนทั้งหลาย ที่ตั้งจิตกำหนดการว่า จะรักษาศีลอุโบสถวันนี้ ให้สิ้นกาลณราตรีก็คือวันหนึ่งและคืนหนึ่ง ดังนั้น วันนี้ก็ควรเว้นจากโทษที่เป็นอารมณ์ ก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ที่มีชีวิตหนึ่ง เว้นจากการลักทรัพย์ของท่านผู้อื่นหนึ่ง เว้นจากกรรมอันที่เป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์หนึ่ง เว้นจากการพูดปดคือพูดไม่จริงหนึ่ง เว้นจากการดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งของความประมาทหนึ่ง เว้นจากการบริโภคอาหาร ในเวลาวิกาลคือตั้งแต่เที่ยงวันไปแล้วหนึ่ง เว้นจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี และโลการละเล่นต่างๆชนิดที่เป็นค่าศึกต่อกุศล เว้นจากการทัดทรงสวมใส่การประดับตกแต่งตน ด้วยของหอมและเครื่องทาหนึ่ง เว้นจากการนั่งนอนบนที่นอนสูงและที่นอนใหญ่ ซึ่งภายในยัดด้วยนุ่นและสำลีหนึ่ง ดังนั้นวันนี้อย่าปล่อยให้จิตฟุ้งซ่านส่งไปอื่นเลย จงตั้งใจสมาทานศีลอุโบสถ แปดประการนั้นโดยความเคารพ เพื่อบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ด้วยธรรมานุธรรมปฏิบัติ ตามกำลังของคฤหัสถ์ทั้งหลาย ชีวิตเราท่านทั้งหลายลำดงครองชีวิตมา จนครบถึงวันอุโบสถเข้าเช่นนี้ ก็นับว่าเป็นลาภอันประเสริฐของพวกเราแล้ว ดังนั้นอย่าปล่อยให้ชีวิตและร่างกายเปล่าไปจากประโยชน์อันนี้เลย จงตั้งใจสมาทานศีลอุโบสถแปดประการนั้นโดยความเคารพณโอกาสนี้ อาราธนาศีลอุโบสถว่าตาม มะยังเต
ยังภันเต
ติสรเนนะ
สังฆสมนาคตัง
พุทธ ปัญจตัง
พุทธบัญญัติตัง
พุทธบัญญัติตัง
อุโบสถัง
อุโปสถัง
ยาจามะ
ยาจามะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังภันเต
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
อัตถังคตมนาคตัง
อัฏฐังคสมนาคตัง
พุทธปัญญตัง
พุทธบัญญัติตัง
อุโบสถัง
อุโปสถัง
ยาจามะ
ยาจามะ
ตติยัมปิ
ตาติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังภันเต
ยังพันเต
ติสรเนนะสห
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 อัตถังคตมนาคตัง
อัฏฐังคสมนาคตัง
พุทธปัญญตัง
พุทธบัญญัติตัง
อุโบสถัง
อุโปสถัง
ยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิสิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ผู้ที่รับศีลห้าให้รับข้อกาเม ผู้ที่รับศีลอุโบสถให้รับข้อธรรม กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อะพรัหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อภัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ต่อไปรับพร้อมกัน มุ สาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ผู้ที่รับศีลห้าให้คงอยู่แต่เพียงเท่านี้ผู้ได้รับศีลอุโบสถจงรับต่อไปว่า วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาจคีตวาทิตวิโสกทัสนา มาลาคันธวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัตตคีตวาทิตวิสูกทัสนา มาลาคันธวิเลปนะธารณะมันดานะวิภูสนทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมังอัฏฐังคสมนาคตัง
อิมังอัตถังคสมนาคตัง
พุทธปัญญตังอุโบสถัง
พุทธปัญญตังอุโบสถัง
อิมันจะละติงอิมันจะทิวสัง
อิมันจาระติงอิมันจาทิวสัง
สัมมะเทวะอภิรักขิตุงสมาธิยามิ
สัมมาเทวะอภิรักขิตุงสมาธิยามิ
ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลอุโบสถ
ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลอุโบสถ
ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้
ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้
ซึ่งประกอบไปด้วยองค์แปดประการ
ซึ่งประกอบไปด้วยองค์แปดประการ
ที่จะรักษาไว้ให้ดีมิให้ขาดมิให้ทำลาย
เพื่อที่จะรักษาไว้ให้ดีมิให้ขาดมิให้ทำลาย
ตลอดวันหนึ่งและคืนหนึ่งนับเวลาวันนี้
ตลอดวันหนึ่งและคืนหนึ่งนับเวลาวันนี้
อิมานิอัฏฐสิกขาโบสถสีลวัตเทระสา ตังกัตวา อัปปมาเทนะลักขิตภานิ
อามะพันเต
สีเลนะสุคติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัตตมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ อามะพันเต กล่าวต่อไปกล่าวคำสรรเสริญพระรัตนตรัยว่าตาม อะหังพุทธัญจา
อะหังพุทธัญจะ
ธัมมัญจา
ธัมมัญจะ
สังฆัญจา
สังฆัญจะ
ผู้ชายว่าสารนังคโต
สรณังคโต
ผู้หญิงว่าสารนังคตา ว่าพร้อมกัน อุปาสกตัง
อุปาสกตัง
เทเสสิง
เทเสสิง
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
สัมมุขา
สัมมุขา
เอตังเมสารนังเขมัง
เอตังเมสรณังเขมัง
เอตัง
เอตัง
สรณมุตตมัง
สรณมุตตมัง
เอตัง
เอตัง
สรณมาคมะ
สรณมาคมะ
สัพพทุกขา
สัพพทุกขา
ปมุจเย
ปะมุจจเย
ยะถาพลัง
ยถาพลัง
จะเลยหัง
จะเลยยหัง
สัมมาสัมพุท
สัมมาสัมพุท
ธัสสาสนัง
ทัสสาสนัง
ทุกขนิสสา
ทุกขนิสสะ
ปรณเสวะ
ปรณะเสวะ
ผู้ชายว่าภาคีอัสสัง
ภาชีอัสสัง
ผู้หญิงว่าภาคีนิสสัง
ภาชีนิสสัง
มาบอกกันอนาคเต
อนาคติ
ก็เชิญกราบภาวนา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กายเยนะวาจายวเจตัสวา พุทเทกุกมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันนตุอัจยันตังวรันตเรสังวนิตุงวาพุทเต สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กายเยนะวาจายวเจตัสวา ธัมเมกุกมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอัจยันตัง การันตเรสังวนิตุงวาธัมเม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กายเยนะวาจายวเจตัสวา สังเคกุกมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหตุอัจยันตัง การันตเรสังวนิตุงวาสังเค